เมื่อมาถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงโปรดเมืองเพชรบุรีมาก พระองค์เสด็จมาเมืองเพชรบุรีหลายครั้งระหว่างผนวช เคยเสด็จบำเพ็ญสมณธรรม ณ ถ้ำเขาย้อย เคยประทับแรมที่วัดมหาสมณาราม เชิงเขาพระนครคีรี และยังเสด็จทอดพระเนตรการก่อสร้างเขาพระนครคีรี ส่วนพระธิดาในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้า ทรงเสด็จทอดพระกฐิน ณ วัดพุทธไสยาสน์ และวัดสมณาราม ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสาม นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้ายังเคยประทับแรมที่พระนครคีรี และทรงบรรจุพระธาตุบนยอดเจดีย์บนเขามหาสวรรค์อีกด้วย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้สร้างต่อจนสำเร็จ และพระราชทานนามว่า พระรามราชนิเวศน์
ที่ตั้ง เมื่อพิจารณาถึงที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ก็จะเห็นว่าเพชรบุรีตั้งอยู่ ณ จุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่เชื่อมติดต่อระหว่างภูมิภาคอื่นกับภาคใต้ ในทางภูมิศาสตร์ เราจัดเพชรบุรีอยู่ทางภาคตะวันตกของประเทศ เพชรบุรีอยู่ห่างจากกรุงเทพตามระยะถนนประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งนับว่าใกล้มาก รูปร่างของจังหวัดมีลักษณะเกือบเป็นรูปสี่เหลี่ยม
สถานที่ท่องเที่ยวเมืองเพชรบุรี พระนครคีรี เขาวังอันเป็นที่ตั้งของพระนครคีรี ซึ่งเป็นหมู่พระราชวังที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดให้สร้างขึ้นนี้ ตั้งอยู่ชิดถนนเพชรเกษม ในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรี มีความสูง เก้าสิบห้า เมตร มีสามยอด ในสมัยโบราณชาวบ้านเรียกว่าเขาสมุน สันนิษฐานว่ามาจากคำว่าสมุทร ราชนิเวศน์มฤคทายวัน พระราชนิเวศน์มฤคทายวัน ตั้งอยู่ริมฝั่งทะเล ตำบลห้วยไทรเหนือ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เดิมเป็นที่ประทับแรมฤดูร้อนของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระราชทานที่ตั้งขึ้นภายหลังพระราชวังหาดเจ้าสำราญ เนื่องจากที่หาดเจ้าสำราญขาดแคลนน้ำจืดและแมลงวันชุกชุม
วัดมหาธาตุวรวิหาร วัดมหาธาตุวรวิหาร เป็นอารามหลวง ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมือง ริมแม่น้ำเพชรบุรีฝั่งตะวันตก เป็นวัดเก่าโบราณ สันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย มีการปฏิสังขรณ์หลายครั้ง จุดเด่นของวัดนี้คือพระปรางค์ห้ายอด กล่าวกันว่าเดิมเป็นเทวาลัยสมัยขอมและคงก่อด้วยศิลาแลง ถ้ำเขาย้อย เขาย้อยเปรียบเสมือนเป็นประตูด่านแรกก่อนเข้าสู่ตัวเมืองเพชรบุรีประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร อยู่ทางซ้ายมือ ถนนเพชรเกษม ถ้ำเขาย้อยมีพระพุทธรูปใหญ่น้อย บางปางประดิษฐานอยู่ที่พระพุทธรูปเหล่านี้มีมานานแล้ว ต่อมามีการบูรณะใหม่โดยพระครูอ่อนวัดท้ายตลาด เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งแรกที่น่าจะแวะเวียนเข้าชม ถ้ำเขาหลวง เขาหลวงและเขาวังเป็นสิ่งที่มีอยู่คู่กันของจังหวัดเพชรบุรี เขาหลวงห่างจากเขาวังประมาณ ห้า กิโลเมตร ถ้ำเขาหลวงเป็นถ้ำที่ใหญ่และสำคัญที่สุดในเมืองเพชร เรียกเป็นทางการว่าถ้ำวิมานจักรี ในสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสถาปนาถ้ำ และสร้างพระพุทธรูปนั่งและนอนไว้รวม หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด องค์ ที่สำคัญคือพระพุทธรูปฉลองพระองค์ ซึ่งสร้างถวายรัชกาลที่สามและรัชกาลที่สี่ และยังมีพระพุทธรูปจารึก พระนามาภิไธย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่ห้า ถ้ำเขาหลวงมีหินย้อยสีสันสวยงาม น่าชมเป็นอย่างยิ่ง การเดินทางไปก็สะดวกเพราะมีถนนลาดยางไปจนถึงปากถ้ำทีเดียว ถ้ำเขาเตาหม้อ ถ้ำเขาเตาหม้อเป็นถ้ำที่ค้นพบใหม่ ซึ่งกล่าวกันว่าเป็นถ้ำที่สวยงามที่สุด ภายในถ้ำกว้างขวางใหญ่โตมาก มีเนื้อที่ประมาณ แปด ไร่ ลักษณะภายในถ้ำคล้ายท้องพระโรง มีหินย้อยสวยงามมาก จนจะกล่าวได้ว่าเป็นถ้ำที่สวยที่สุดของเมืองไทย เท็จจริงประการใดต้องไปชมได้ด้วยตนเอง หาดชะอำ หาดชะอำเดิมเป็นชายหาดริมทะเลที่สงบร่มรื่น มีผู้ท่องเที่ยวพักผ่อนไม่มาก แต่ปัจจุบันนักท่องเที่ยวไม่ว่าชาวไทยหรือชาวต่างประเทศ ต่างก็มาเที่ยวที่หาดชะอำ เพราะนอกจากทัศนียภาพอันสวยงามแล้ว ยังมีสถานที่พักผ่อนไว้สำหรับนักท่องเที่ยวทุกระดับ โรงแรมชั้นหนึ่ง บังกะโล ร้านอาหาร ภัตตาคาร นับวันก็เพิ่มมากขึ้น เหมาะแก่การไปพักผ่อน ประชุมสัมมนา เพราะสิ่งที่มีความสะดวกสบายมากมาย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชายทะเลที่นักท่องเที่ยวเริ่มหลั่งไหลไปพักผ่อนมากกว่าเก่า ซึ่งเดิมนั้นนิยมไปหัวหินหรือพัทยา ในอนาคตอันใกล้หาดชะอำจะกลายเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวมากขึ้น หาดปึกเตียน ชายหาดปึกเตียนอยู่ในท้องที่ตำบลปึกเตียน อำเภอท่ายาง ห่างจากหาดเจ้าไปประมาณ เจ็ด กิโลเมตร บริเวณหาดปึกเตียน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชายทะเล เหมาะแก่การพักผ่อน เพราะมีบ้านพัก ไฟฟ้า น้ำประปา และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ ชายทะเลอำเภอบ้านแหลม บางตะบูน บางแก้ว บางขุนไทร เป็นชายทะเลอยู่อำเภอบ้านแหลม สภาพชายฝั่งเป็นหาดโคลน มีแหล่งเพาะเลี้ยงหอยแครงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่ตำบลบางตะบูน และยังมีการเก็บหอยแครง หอยแมลงภู่ และหอยชนิดอื่นที่ตำบลบางขุนไทร นอกจากนี้ยังมีการทำนากุ้งนาเกลือ และที่ชายทะเลบางแก้วมีเศษเปลือกหอยจำนวนมาก นำไปป่นขายเป็นอาหารสัตว์ได้ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ทะเลสาบแก่งกระจาน เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ มีเนื้อที่ สี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร เก็บกักน้ำได้ เจ็ดร้อยสิบ ลูกบาศก์เมตร และผลิตกระแสไฟฟ้าได้ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลวัตต์ เป็นสถานที่ที่มีทัศนียภาพสวยงาม ภายในบริเวณทะเลสาบมีนกและปลาชุกชุม เหมาะสำหรับล่องแก่งพักผ่อน นั่งเรือชมทิวทัศน์ หรือตกปลาได้อย่างเพลิดเพลิน ขนมเมืองเพชรบุรี ขนมเมืองเพชร เหมาะที่จะเป็นของฝากหรือของนำไปรับประทานในระหว่างญาติมิตรสหาย เป็นขนมพื้นเมืองที่มีมากมาย เช่น ขนมหม้อแกง ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ขนมบ้าบิ่น ขนมชั้น ขนมผิง ขนมโสมนัส วุ้นกรอบ จาวตาลเชื่อม มะตูมเชื่อม มะยมเชื่อม ขนมกลีบลำดวน ข้าวเกรียบว่าว ขนมเปียกปูน ขนมตาล และขนมเกรียบอ่อน ขนมเหล่านี้มีจำหน่ายอยู่ทั่วไป ทั้งตามร้านค้าในตลาดตัวเมืองและร้านค้าข้างเขาวัง ผลไม้พื้นเมือง เพชรบุรีมีผลไม้ที่ขึ้นชื่อลือชา ได้แก่ ชมพู่เมืองเพชร ที่เลื่องลือในด้านรสหวาน กรอบอร่อยชื่นใจ ผลโตมีริ้วเส้นสีเขียวเด่นชัด ผิวชมพูตึง ชมพู่ที่จัดว่าหวานจัดกรอบสดคือ ชมพู่จากวัดชมพูพล จังหวัดเพชรบุรี